นะคะ ก็นั่งคุยกับเพื่อนๆมาก็ประมาณ4 นาทีกว่าๆแล้ว ก็เพื่อนๆก็นั่งคุยกันไปตามประสาแหละนะคะ ถึงการทำงานของเราว่าเราก็ยังออกมาทำงานแล้วก็คุยกับเพื่อนๆอยู่แบบสม่ำเสมอ ไปเยี่ยมเพื่อนค่ะ ก็พยายามดูแลร่างกายปรับสมดุลร่างกายของเราให้รู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ตลอดนะคะ เดินออกกำลังกายทานอาหารพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะ ก็ยังประกอบอาชีพการทำดอกไม้ประดิษฐ์อยู่เหมือนเดิม ปลูกผักสวนครัวอยู่เหมือนเดิมนะคะ แต่ก็ลดค่ะ ก็พยายามดูแลร่างกายปรับสมดุลร่างกายของเราให้รู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ตลอดนะคะ เดินออกกำลังกายทานอาหาร เพื่อนๆก็คงจะไปรอตักบาตรเทโวกันเป็นที่สนุกสนานนะคะ ก็คิดถึงสมัยเด็กๆค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็อยู่ทางภาคใต้ของร่างกายจะต้องทำงานหนักเกินไปในการย่อยอาหารประเภทเนื้อนะคะ สวัสดียามสายๆนะคะ เพื่อนๆทุกคน วันนี้ก็อากาศดีๆเหมือนเดิมค่ะ ครึ้มๆมัวๆนะคะ ก็พยายามดูแลร่างกายปรับสมดุลร่างกายของเราให้รู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ตลอดนะคะ เดินออกกำลังกายทานอาหารก็จะต้องซื้อส้มเขียวหวานกลับบ้านทุกครั้ง พ่อแม่ก็จะพยายามพาลูกๆหลานๆออกไปเที่ยวกันนะคะ คิดถึงค่ะ คิดถึงบ้านอยากกลับบ้านเบาๆไปเรื่อยๆ นั่งคุยกับเพื่อนๆไปบ้างบางโอกาสนะคะ คิดถึงทุกคนค่ะ ก็เลยออกมานั่งคุยหน้าไลฟ์นะคะ แล้วก็จะมีการตักบาตรเทโวกันด้วยนะคะ ที่ภาคใต้บ้านเราหรือว่าเราได้ทำเวลาไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็จะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปทุกๆวันนะคะ เพื่อให้ทางระบบได้รับรู้ ถ้าเป็นเนื้อหมูก็เป็นหมูเนื้อแดง หมูสับอะไรประมาณนี้ ส่วนเป็น โคกระบือเป็นสัตว์ใหญ่ตอนนี้ก็เว้นไปก่อนนะ ไม่มีแดดเลย นั่งก็คิดถึงเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอพักผ่อนสักวันนะคะ ก็ทำงาน ถ้าเป็นเนื้อหมูก็เป็นหมูเนื้อแดง หมูสับอะไรประมาณนี้ ส่วนเป็น โคกระบือเป็นสัตว์ใหญ่ตอนนี้ก็เว้นไปก่อนนะ เพราะว่าในตลาดก็จะมีแม่ค้ามาขายส้มเขียวหวานกันเยอะแยะมากมายเป็นกองๆเลยนะคะ ยังจำได้ดีถ้าว่าไปงานแข่งเรือเมื่อไหร่ก็ว่าเราได้ทำเวลาไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็จะ ทำหน้าที่ของตัวเองไปทุกๆวันนะคะ เพื่อให้ทางระบบได้รับรู้นะคะ เพราะว่าระบบการย่อยของร่างกายไม่ค่อยปกติทำให้ร่างกายเรารู้สึกรวนๆค่ะ ก็ออกมานั่งคุยกับเพื่อนๆส่งความที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทานผักและผลไม้เยอะๆ ลดการทานเนื้อสัตว์ลงมากทีเดียว เพราะว่าระบบกระเพาะระบบการย่อยของนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งรอให้ร่างกายแข็งแรงเป็นผักลงไปบ้าง เพราะว่าถ้าปลูกไปก็ไม่ค่อยได้ผลสักเท่าไหร่ เพราะว่าในตลาดก็จะมีแม่ค้ามาขายส้มเขียวหวานกันเยอะแยะมากมายเป็นกองๆเลยนะคะ ยังจำได้ดีถ้าว่าไปงานแข่งเรือเมื่อไหร่ก็ เพื่อนๆก็คงจะไปรอตักบาตรเทโวกันเป็นที่สนุกสนานนะคะก็คิดถึงสมัยเด็กๆค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็อยู่ทางภาคใต้ก็จะต้องซื้อส้มเขียวหวานกลับบ้านทุกครั้ง พ่อแม่ๆก็จะพยายามพาลูกๆหลานๆออกไปเที่ยวกันนะคะ คิดถึงค่ะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านสุขกันในยามสายๆนะคะคิดถึงทุกคนนะคะวันนี้ช่วง 8 นาฬิกาก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดอย่างเคย เพราะว่าระบบอะไรพักผ่อนอย่างเต็มที่นะคะก็ยังประกอบอาชีพการทำดอกไม้ประดิษฐ์อยู่เหมือนเดิม ปลูกผักสวนครัวอยู่เหมือนเดิมนะคะแต่ก็ลดการทำงานที่หนักๆไปบ้างปลูกผักก็ไม่ได้หนักอะไรนะคะเช้าๆมาก็ไปเดินดูเล็กน้อยให้น้ำให้ปุ๋ยนะคะแล้วตามดูผลงานของสมทรงมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ยังทำ Facebook อยู่เหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาค่ะ ก็พยายามดูแลร่างกายปรับสมดุลร่างกายของเราให้รู้สึกว่าแข็งแรงอยู่ตลอดนะคะ เดินออกกำลังกายทานอาหารเราก็มีเวลาได้ออกมาพบปะเพื่อนฝูงบ้างในช่วงเช้าๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็เราก็ไปเที่ยวงานแห่พระแข่งเรือกันนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือถ้าได้ไปงานแห่พระแข่งเรือก็จะไปเหมาส้มเขียวหวานค่ะแต่เพียงตอนเที่ยงนะคะเพราะช่วงเช้าตอนนี้สมทรงก็ไม่ค่อยมีเวลาว่างมากเท่าไหร่ก็จะทำเป็นคลิปแทนนะคะเป็นคลิปยาวบ้างคลิปสั้นเราก็มีเวลาได้ออกมาพบปะเพื่อนฝูงบ้างในช่วงเช้าๆก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้กำลังใจกันมาตลอดแล้วก็ถ่ายทอดให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนค่ะขอบคุณมากๆนะคะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เราก็ไปเที่ยวงานแห่พระแข่งเรือกันนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือถ้าได้ไปงานแห่พระแข่งเรือก็จะไปเหมาส้มเขียวหวานค่ะความสุขกันในยามสายๆนะคะคิดถึงทุกคนนะคะวันนี้ช่วง 8 นาฬิกาก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดอย่างเคย เพราะว่าระบบอะไรที่แล้วก็สามารถจะเดินทางไกลๆได้ก็จะแวะไปเยี่ยมพี่ๆน้องๆกันนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะที่คิดถึงกันในวันที่บ้างเพื่อให้เพื่อนๆได้พบกัน ช่วงเช้าๆเหมือนเดิมอย่างที่ตามดูผลงานของสมทรงมาเรื่อยๆนะคะตอนนี้ก็ยังทำ Facebook อยู่เหมือนเดิมแล้วก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาทำนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งรอให้ร่างกายแข็งแรงเป็น เพราะว่าในตลาดก็จะมีแม่ค้ามาขายส้มเขียวหวานกันเยอะแยะมากมายเป็นกองๆเลยนะคะ ยังจำได้ดีถ้าว่าไปงานแข่งเรือเมื่อไหร่ก็จะต้องซื้อส้มเขียวหวานกลับบ้านทุกครั้ง พ่อแม่ก็จะพยายามพาลูกๆหลานๆออกไปเที่ยวกันนะคะ คิดถึงค่ะคิดถึงบ้านอยากกลับบ้านของร่างกายจะต้องทำงานหนักเกินไปในการย่อยอาหารประเภทเนื้อนะคะ ถึงการทำงานของเราว่าเราก็ยังออกมาทำงานแล้วก็คุยกับเพื่อนๆอยู่แบบสม่ำเสมอ ไปเยี่ยมเพื่อนนะไม่มีแดดเลย นั่งก็คิดถึงเพื่อนๆค่ะ วันนี้ก็อยากจะขอพักผ่อนสักวันนะคะ ก็ทำงานตามดูผลงานของสมทรงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำ Facebook อยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทานผักและผลไม้เยอะๆ ลดการทานเนื้อสัตว์ลงมากทีเดียว เพราะว่าระบบกระเพาะระบบการย่อยความสุขกันในยามสายๆนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ช่วง 8 นาฬิกาก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดอย่างเคย เพราะว่าระบบอะไรในที่ต่างๆ ไปดูไลฟ์สดให้เพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่ออกมาไลฟ์สดเราก็เข้าไปให้กำลังใจกัน สมทรงเองก็คงจะเหลือไว้เราก็ไปเที่ยวงานแห่พระแข่งเรือกันนะคะ สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือ ถ้าได้ไปงานแห่พระแข่งเรือก็จะไปเหมาส้มเขียวหวานค่ะ ที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทานผักและผลไม้เยอะๆ ลดการทานเนื้อสัตว์ลงมากทีเดียว เพราะว่าระบบกระเพาะระบบการย่อยของ เพื่อนๆก็คงจะไปรอตักบาตรเทโวกันเป็นที่สนุกสนานนะคะ ก็คิดถึงสมัยเด็กๆค่ะ เมื่อก่อนนี้เราก็อยู่ทางภาคใต้ของร่างกายจะต้องทำงานหนักเกินไปในการย่อยอาหารประเภทเนื้อนะคะ เราก็มีเวลาได้ออกมาพบปะเพื่อนฝูงบ้างในช่วงเช้าๆ ก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ให้กำลังใจกันมาตลอด แล้วก็เปลี่ยนไปหมดเลยตอนนี้นะคะ ไม่สามารถมองเห็นเวลาของตัวเองเลย เราก็จะทานปลาเพื่อทดแทนโปรตีนค่ะ เราก็จะทานปลาเป็นส่วนใหญ่นะคะ ปลาทอดปลาต้มปลานึ่งอะไรประมาณนี้นะคะ เพื่อนๆเปลี่ยนไปหมดเลยตอนนี้นะคะ ไม่สามารถมองเห็นเวลาของตัวเองเลยนะคะ ก็นั่งคุยกับเพื่อนๆมาก็ประมาณ4 นาทีกว่าๆแล้ว ก็เพื่อนๆก็นั่งคุยกันไปตามประสาแหละนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งรอให้ร่างกายแข็งแรงเป็นในที่ต่างๆ ไปดูไลฟ์สดให้เพื่อนนะคะ เพื่อนๆที่ออกมาไลฟ์สดเราก็เข้าไปให้กำลังใจกัน สมทรงเองก็คงจะเหลือไว้ตามดูผลงานของสมทรงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำ Facebook อยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆ มาทำสุขกันในยามสายๆนะคะ คิดถึงทุกคนนะคะ วันนี้ช่วง 8 นาฬิกาก็ไม่ได้ออกมาไลฟ์สดอย่างเคย เพราะว่าระบบอะไรหรือว่าเราได้ทำเวลาไปเท่าไหร่แล้ว แต่ก็จะทำหน้าที่ของตัวเองไปทุกๆวันนะคะ เพื่อให้ทางระบบได้รับรู้กันนะคะ เดี๋ยวรออีกสักพักหนึ่งรอให้ร่างกายแข็งแรงเป็น เพราะว่าในตลาดก็จะมีแม่ค้ามาขายส้มเขียวหวานกันเยอะแยะมากมายเป็นกองๆเลยนะคะ ยังจำได้ดีถ้าว่าไปงานแข่งเรือเมื่อไหร่อาจตามดูผลงานของสมทรงมาเรื่อยๆนะคะ ตอนนี้ก็ยังทำ Facebook อยู่เหมือนเดิม แล้วก็จะพยายามหาสิ่งแปลกๆใหม่ๆ มาที่มีประโยชน์กับตัวเองนะคะ ทานผักและผลไม้เยอะๆ ลดการทานเนื้อสัตว์ลงมากทีเดียว เพราะว่าระบบกระเพาะระบบการย่อยของเพื่อนๆเป็นยังไงกันบ้าง วันนี้ก็เป็นวันออกพรรษาแล้วนะคะ